ใช้กติกามวยไทย3ยกนะเอาแบบโหดๆนะ ดูอย่างวันลุมพินี เนี่ย ดูอย่างกันมีนะมุมแดงก็คือนักของอารีสิงห์บุรีไฟท์คลับ นี่ก็เดินทางมาจากอิหร่านนะ เชื้อสายอิหร่าน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจากประเทศไทย เพชรดำลูกบุญมีพื้นเพก็ ชาวอำเภอ ศรีธาตุจังหวัดศรีสะเกษไปซ้อมที่ค่ายมวยลูกบุญมี ที่วัดหนองบัวตงตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะ คู่นี้นะ จับตาดูให้ดี ใคร มีโอกาสลงไปนอนฝันถึงพระอินทร์ ได้ดูแน่หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะ
แจ้งให้ทราบ ทางด้านเสือคิมชอโชคชัยครับทีมงาน ของโชคชัย แล้วก็ทีมงานของนะฮะสิงห์เจ้าพระยาให้เก็บมาที่ 6,200 บาทนะครับเพชรจำปาจากสปป.ลาวมีมาแล้ว 6,000 ให้เสือคิมชอโชคชัยทีมงานของพี่เลี้ยงทีมงานเก็บมา 6,200 บาท หมอชูชีพไปไหนครับหมอชูชีพ
ตี 4นะ10 โมงเช้านะ
โอ้โห
เราจะเห็นนักมวยชาวต่างชาตินะมาชกเยอะนะ
เพชรดำนี้ก็ทีมงานลูกบุญมี ของดีสิงห์ราชของจ่าแดงหนองพระองค์ โอ้โหหนวดเคราน่ากลัวมากครับทางด้านอาลี
เรามาดูว่าพยายามเจาะแล้วทางด้านวาลีเอาหมัดมาโอ้ไม่ธรรมดาเลย
ไปชกถึงโน่น ถึงกัมพูชานะครับทางด้านอาลีนี่
ไปนะ
อิหร่าน
ไปแล้วนะ
เดินทางไปถึงเขมรเลย
ไปที่ประเทศกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านนะ
โอ้
โดยการนำทีมของไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณวิทวีสอนด่านชัยนะ นำทีมไปนะ ส่วนทางด้านของเจ้าเพชรดำก็ ชกอยู่ในเครือของกลุ่มพลังใหม่นะ นี่ของ เสี่ยหมายก็สมัยสกุลเมตตานะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาต่อยกับ3ยกคล้ายๆกันทางด้านของต่อยวันลุมพินีหรือต่อยไทยไฟท์นะวันนี้นะ
ครับดูกันเลยครับยกหนึ่งครับ แรกเลยแรกเลย เอาเลยครับยังไงเอ่ย
โอ้โห แต่เขาไปคว้าครับ มาดูว่านักชกไทยอิหร่านมีเข่าในหรือเปล่านะอ้าวพยายามไล่แขนสู้เหมือนกันครับ ไล่แขนสู้เหมือนกันนะ
ไม่แน่
เราทางด้านของนักชกจากเราอิหร่านนะ
มันไม่แน่ครับเรื่องของหมัดมวยชาวต่างชาติเองเขาเรียนรู้มวยไทยได้เร็วครับถึงแม้ว่าการชกกระดูกประสบการณ์จะเป็นรองก็ตามแต่ได้เปรียบเรื่องของความสดได้เปรียบเรื่องของความขยันมีความตั้งใจ และมี เรื่องของความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นหมัดไม่ว่าจะเป็นศอกก็ตาม นี่จับตาดูครับอาลีเตะขาก่อนเพชรดำเตะจับขาไว้อาลีจับขาแล้วดันเข้าเชือกเพชรดำตีเข่าขวามาเข่าขวาอีกดอกครับแต่อาลีพยายามดันโอ้โดนศอกโอ้เตะเอาคว้าได้ไม่ได้ครับอาลีโดนเข่าอีกแล้วครับเพชรดำเข่าซ้ายเข่าขวาอีกดอกโอ้โหนี่ แรงเหลือเกินครับเพชรดำจากลำไปมาศ
ดูว่าสำหรับทางด้านของเพชรดำเนี่ย ไม่อยากปล่อยให้เกมยืดเยื้อนะถ้าทำได้นะ สำหรับโอกาสนี้จะทำเลยนะ
เอาครับแม่ล็อกได้กดได้โต้นั่นๆตีหนักๆเลยเพชรดำ
โอ้โห ดูครับ ดูลักษณะอย่างนี้นะหมดยกเรามายกที่หนึ่งแล้ว
แต่นั้นเป็นกีบก็หลายกีบทำไมสู้น้อยนะเสือคิม ทีมมาปัญญาสุข
ปฏิชิงรางวัลพิเศษสูงนะครับไปกับที่1,200,000 กีบนะครับ คิดเป็นเงินลาวนะ1,200,000 กีบนะ ยกที่สองแล้วเอาให้สนุกนะ แล้วหมัดต่อยนะครับทางด้านของต้นรับของมวยไทยนะ นี่คือหลักด้านของเพชรดำนะ เสือคิมมาเร็วด้วยครับเสือคิมนะอย่าช้านะ เร็วด่วนนะครับเสือคิมทอโชคชัยนะ เร็วนะครับเร็วนะฮะแล้วก็ปาเยเซ่ สิงห์บุรีไฟกับทางด้านของนกน้อยชายไทยเร็วด้วยนะ นี่ครับอภิเดเซ่กับทางด้านของแสงเพชรเตรียมนะ หลังจากนั้นชมและพร้อมกับเจ้ามังกรนะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยครับของฝากจากอิหร่านนะ ดู มีศอกครับมีเข่าเหมือนกันนะไล่แขนสู้ครับขวางหน้าเอาเพชรดำตี วางไฟครับตีเชือกนะครับ
ประสบการณ์อาจจะเป็นรองครับแต่ก็พยายามครับพยายามจะ บวกด้วยหมัดบวกด้วยศอกเหมือนกันครับอาลี
อารีบอกกับตัวหมัดอ้าวโดนหมัดของเพชรดำนะเข่าขวาเสียบขึ้นนะ ในด้านของอารีนะ
เพชรดำนี่ก็โอ้โหเข่าเหนียวเหนียวครับในวงในนี่เหนียวมากเพชรดำ
ในขณะที่อารีนี่พยายามใช้หมัดนะหมัดขวานะ นี่ต่อยขวาครับเสียบเข่าขวาอีก เพชรดำต่อยครับต่อยขึ้นมาฮุกซ้ายงัดด้วยศอกเข่าขวาเอาโดนบ้างแล้ว เริ่มโดนแล้วเสียบเข่าอีกแล้วเข่าไปเอากัดฟันสู้แล้วของอารีนะ มาเลยครับอารีบอกว่ามาเลยมาเลยครับมาสู้กันเลยครับ เอาอีกยัดคืนนะ นี่กัดฟัน ลุยไปที่หน้าบ้านของอารีนะครับตอนนี้นะ
มวยต่างชาตินี่เขาฝึกครับเรื่องของ ยางกันฟันเนี่ยเขาก็ต้องสวมหัวต้องใส่ครับที่จะป้องกันตนเองด้วยครับ เขาเรียนรู้มวยไทยได้ค่อนข้างดี แต่จะสู้ได้ไม่ได้ครับก็ต้องดูต่อไป หมดยกสองครับหมดยกสอง ป้องกันแชมป์เตรียมตัวเลยครับอีกมาด้วยในคู่นี้ท่านนายกท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านกำนันท่านผู้ การ ก็ขอให้ท่านได้เตรียมความพร้อมด้วยครับคู่ระหว่างแรมม็อกกับเจ้ามังกร จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้มีเกียรติได้ขึ้นเวที ท้ายครับยกนี้ยกที่3ทีมมันสิงห์บุรีอยู่ที่แดง ทีมมันลูกบุญมีอยู่ทางน้ำเงิน ของชาวต่างชาติที่ได้มาฝึกฝนเรียนรู้เรื่องของมวยไทยหรือว่าจะมีอะไรมาสู้เพชรดำในยกนี้ซึ่งเป็นยกสุดท้ายอดี ทางด้านแดงกางเกงดำ
ต้องยอมรับหัวใจครับของทางด้านของอาดี ครับ ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามมหาสมุทรนะ มาฝึกเรียนมวยไทยนะมาเจอกับนักเพชรทองคำครับวันนี้ก็ ถือว่าเขานี่ มีประสบผลสำเร็จถือว่า เขาเรียนรู้ได้เร็วนะครับได้เร็วมากนะครับทางด้านของอาดีนะ
บางคนก็ชกไม่ถึง 20 ครั้งก็มี อย่างมวยไทยของเราบางคนนี่ก็น่าจะ100ขึ้นนะ100 กว่าครั้งขึ้น เห็นว่ามวยที่ ชกวันลุมพินีวันศุกร์เนี่ย ชาวต่างชาติที่เก่งครับมวยไทยบางที ประสบการณ์เพดานบินประมาณ100 กว่าครั้ง200 ครั้งสู้ ต่างชาติไม่ได้ครับบางครั้งเราก็เห็นบ่อยครับ เห็นกันบ่อย ยกสุดท้ายครับยกนี้ครับ เพชรดำนี่ก็เดินขู่ด้วยครับไม่ถอยให้ด้วย อาดีต้องเป็นฝ่ายถอย ตั้งรับรอโต้รอสวน
ครับ
แต่วันนี้เบาครับวันนี้เบา
โอ้โห
ยอมรับว่าเพชรดำนี่หนัก
ก็ลูกหนักของกระเจ้าเพชรดำนะ
ไม่มีการชั่งน้ำหนักครับวันนี้ปล่อยกันเลยครับ
ก็
ปล่อยกันเลยไม่มีการชั่งน้ำหนักครับ
ปล่อยไปเลยนะ
ใช่ครับ ให้โอกาสมวยต่างชาติ ได้มาบ้านเรา มาเห็นวัฒนธรรมประเพณีของบ้านเราเอา มีหมัดซ้ายนำตามด้วยหมัดขวาแข้งขวาเพชรดำ อดีจับแล้วก็ยังโต้ไม่ได้ครับมา เพชรดำนี่เหนียวหนึบเลยฮะแขน ล็อกแน่นเลยครับเพชรดำ อดีไล่มาเตะซ้ายมาได้หนึ่งดอกโดนขาสวนคืน เข้ารวบแล้วเพชรดำ เรือแทงเข่า นี่กดเน้นๆอดีก็โต้ด้วยเข่า หมดยกสุดท้ายนักมวยจากประเทศอิหร่านและนักมวยจากประเทศไทย อิหร่านและก็ไทยประเทศไทยของเรา ชูที่เพชรดำลูกบุญมี เป็นฝ่ายชนะไปครับเมื่อชกกันครบ3 ยก สุริยา
ครับคู่ต่อไปครับท่านครับเดินทางมาจากสปป.ลาวจากแขวงจำปาสักเสียงปรบมือต้อนรับเพชรจำปาสปป.ลาว
มาเลยครับ
ส่วนนักชกฝ่ายแดงครับเดินทางมาจากตำบลสลานชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เสียงปรบมือสำหรับเสือคิมชอโชคชัย
โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับขออนุญาตเรียนเชิญสาวดประโมทบุญครองครับ มอบมาลัย ท่านผู้ช่วยอัตพลบุญครองไม่สะดวกหรือว่าสะดวกเชิญครับถ้าสะดวกก็เชิญแต่ถ้าไม่สะดวกก็ท่านสาวประโมทบุญครองคนเดียว โชว์ความหล่อคนเดียวก็พอ เป็นกำลังใจให้กับมวย สามยก
คู่นี้นะ ครับไปดูแดงครับแดงนี่เป็นท่านของเพชรจำปามาจากสปป.ลาวนะนี่ก็ข้ามนู่นแล้วครับแม่น้ำโขงนะ โดยการข้ามมาก็ฝาวินนะ นี่ก็มีสอนอภัยก็นำไปต่อยที่ประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาในเข้าตานะ วันนี้ก็มีโอกาสเนี่ยเอามาชกที่ประเทศไทยมั่งนะมาเจอกันด้านของเสือคิมเสือศิษย์จอมสจอ่างที่โชคกับตัวแล้วก็ชนะนิตย
นครนายก
นะก็
เหนือตัวดีกว่าเขา
ถือว่า ฉายาเขาก็จอมพลิ้วนะ
ครับผม เวลาไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องสั่งไม่อิ่ม
โอ้แดงนี่ เสือเกียรติชาญสิงห์นะ
นักชกจากสปป.ลาว นะครับ สนใจเรื่องของวัฒนธรรมไทย เวลาไปลาวถ้าให้ทิปเป็นเงินบาทเราค่อยชอบมากครับ ถ้าให้ทิปเป็นเงินกีบเขาไม่ค่อยชอบนะครับเขาชอบเงินบาทไทย
ล้านสอง
โอ้
ล้านสองแสนนะ 1,200,000 ครับ
1,200,000 กีบ โอ้เยอะมาก
เยอะมากนะก็ถ้า
ถ้าต้อง
ทางด้านของฝั่งแดงนี่เท้าเพชรจำปานี่ชนะก็เอาเงินล้านกลับประเทศนะครับ
โอ้ เอาละ คู่นี้ มวยจากสปป.ลาวนี่สูงยาวกว่าเล็กน้อย
ดูเนื้อตัวนี่ใช้ได้เลยนะครูมณิษฐ์นะ
มวยประเทศไทยของเราจะอำเภอสตึกนี่เสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะรู้ตัว
ดู กางเกงก็เอามาข้ามฟากมาจากประเทศลาวด้วยนะ
โอ้โห
นี่ปักที่หน้ากางเกงมาเพชรจำปาจะเป็นภาษาในของสปป.ลาวนะ ยังดีที่เราพออ่านพอเดาได้นะ
ภาษาลาวก็บอกอ้ายอ้าย
เอาแล้วของฝากจากประเทศลาวนะ
เอาละ
ไม่ใช่อาหารป่านะครับ
เก่งไม่เก่งรู้ มวยจากสปป.ลาวนี่มาชกที่อ้อมน้อยชกออกตู้นี่เยอะเลยครับ
โอ้ เยอะนะ
ทั้งมวยดีวิถีไทยทั้งศึกเจ้ามวยไทย
โดยเฉพาะทางด้านของนี่ศิษย์รักของคุณผู้ชมกินขยันและหมาน้อยอุดรนะเพชรบางโขงเองนะเพชรบางโขงโซศิริรัตน์นะ
ผลผลิตจาก ครับผมผลผลิตจากประเทศลาวนี่ก็ นะฮะได้ โชว์ทาง ทีวีนะฮะหลายๆครั้งทีเดียวครับ เราก็ได้เห็น เดี๋ยวดูความสวยงามครับคู่ต่อไป สวยๆมาแล้วครับสวยๆงามๆมาแล้ว
ครับ
โอ้โห เอา เสียบเข้าไป กองเชียร์นี่ก็กรี๊ดเหลือเกิน ยกแรกครับ มวยขวาด้วยกัน ขวาเจอขวา ขวาใครดีกว่าเพชรจำปา ทางด้านของเสือคิม นี่หลังๆมาชุบตัวอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์เจ้าพระยาด้วยครับ โชคชัยสอนงาม หัวหน้าทีม แดงก็สมบูรณ์เอาเตะขามาแล้วเพชรจำปาเตะขาแล้วเอาเสือคิมบอกว่าเตะได้เตะไปเดี๋ยวผมเตะคืนบ้าง มันจะไปยากตรงไหนเรื่องเตะขาเนี่ยมันไม่ยากเอ้า
ไม่ยากเหมือนกันแหละ
โอ้โห
ดูแล้วว่า
โอ้โห
จากสปป.ลาวเนี่ยไม่เกรงกลัวต้นตำรับของมวยไทยนะ
ไม่ง่ายครับเสือคิม วันนี้ไม่ง่ายครับ
ไม่ โอ้ดูว่า สำหรับทางด้านของเสือคิมแล้ว หัวไม่โขลกกันหรือเปล่าเนี่ย แต่ยังเหนียวครับด้วยกันทั้งคู่นะยังไม่มี เลือดในจาก เหงื่อสีแดงจะไหลออกมาหมดยกครับหมดยกที่วงกับทางด้านของเอกวุฒิบัณฑิตทวีชัยแล้วก็วกกลับมาที่คู่ชิงแชมป์ว่างชมรมบริษัทภาษารุ่น 52.5 กิโลกรัมเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินกับเพชรใหม่สิทธิ์เจการนะครับ ต้อง กว่าจะถ่าย
ทางด้านของนกน้อย ประเทศไทยมาแล้ว 2,500 บาท สิงห์บุรีไฟครับ
ประกวดสิริยกทวีปตะพงครับ เอกวุฒิบัณฑิตทวีชัยครับให้ต่อจากผู้แรมปอ ชอเทพสุทวนรักของเจ้ามังกร สุรินทร์กุสุมาเลยนะครับ เหลืออีก3คู่นะครับเหลืออีก3คู่นะ หลังจากนั้นก็เป็นเด่นเมืองจันทร์กับเพชรใหม่นะครับ บนเวทีในยกที่2ครับท่านผู้ชมนะยก2แดงนี่ เพชรจำปาจากสปป.ลาวนะ นี่ประเทศเพื่อนบ้านนะบ้านพี่เมืองน้องของเรานะ นี่วันนี้ก็มีเสือเกียรติชังสิงห์ก็นำทีมมานะนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านของเสือคิมตอนโชคชัยนะจากสตึกบุรีรัมย์นะ ดูครับนี่พยายามเตะครับทางด้านของเพชรจำปานะเอาเข้ามาในนะ มาดูในนะตีครับแต่ว่าเพชรจำปาในขวางหน้าแทงด้วยซ้ายครับ เสือคิมพยายามดิ้นนะ นี่ ขวาสวนขึ้นเหมือนกันนะ เสียเปรียบทางด้านของส่วนสูงโอ้ยเพชรจำปาพยายามกากบาทนะ โดนเข่านะ โอ้แทงขวาเลยนะตีอ้อมสันหลังมาเสือคิมพยายามกด
โอ้ดูครับดูทางฝั่งของลาว กด แขนแข็งแรงมากเพชรจำปา
ครับ
เสือคิมพยายามรอจังหวะอยู่ครับมวยขวา เสือคิมน้ำเงินมวยจากสตึก เขี่ยล่างเบาๆหาเหลี่ยมอยู่ครับ จังหวะนี้สวนได้ไม่ได้ยกสอง เพชรจำปาขยับเย็บซ้ายมาขวาหลุดครับเตะขวาไม่ถึง เสือคิมเตะขวาติดศอกเบิ้ลแข้งขวาไปอีกดอกครับบริเวณต้นแขนของเพชรจำปาเสือคิม
โอ้ อย่างนี้ก็ สนุกแล้วครับแข้งคืนนะเสือทีมนะ
เอาความหนัก
โอ้
หนักมา
แต่ระวังศอกของเพชรจำปาด้วยเอาเสียบเข่าซ้ายครับเพชรจำปาเนี่ย
ดูครับ
แม่ระวังซ้ายครับอาเลยนะครับแล้วเพชรจำปาเนี่ย
ตีแบบไม่เกรงใจเสือคิมนะฮะทาง
โอ้ ไม่เกรงกลัวต้นตำรับของมวยไทยเลยครับ
เพชรจำปา โอ้โหแทงแบบหน้าตาเฉยๆครับโอ้โห
ของคนที่ธรรมชาติมากเลยนะแต่ว่าของเพชรจำปาเนี่ย
มาแบบมั่นใจนะมากครับวันนี้ดูจากการยืนมวยการตั้งการมวยอาวุธที่ออก
โอ้
เสือคิมเนี่ยพยายามหาโอกาสอยู่ เอา
อยู่ในการเจรไนของเสือเกียรติพันธ์สิงห์นะฮะ จากราชบุรีโอ้ยรับหมัดขวานะฮะแม่กับเสือเกียรติเอาศอกมาคืนครับเพชรจำปานะนี่ครับพอในนี่กากบาทครับ พยายามกากบาทสู้เลยครับทางด้านของเพชรจำปาแทงด้วยเข่าเลยครับ
โอ้ดูลูกกันครับโอ้
แม่ โอ้ แม่
ตีลูกนี้โอ้โห เอาถล่ม
เอาแล้วเริ่มโดนแล้ว
ต้านอยู่ไม่อยู่ครับเสือคิมต้านอยู่ไม่อยู่ครับ
ลูกหนักๆแรง
เพชรจำปา สาดแข้งขวาไปอีกดอกหนึ่งครับ
ๆโอ้ออกขวาเนี่ยมาเอาหมดยกแล้วหมดยกที่สองนะ
โอ้โห มันๆครับพี่น้องครับปรบมือให้กับมวยคู่นี้หน่อยครับพี่น้องครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะเอาพูดปอมงคลดีกับเพชรใหม่สิเกการและกรอกประวัติด้วยนะครับ
โอ้โห ว่านักมวยแต่ละคนที่มาฝึกมวยไทยเป็นอย่างไร นะครับเขาเรียนรู้อย่างไรเขาชื่นชอบแบบไหนอะไรไงเดี๋ยวครูเสริมศักดิ์เขาจะได้สัมภาษณ์ ครูเสริมศักดิ์ที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเก่งเรื่องภาษา เดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนยกสาม ยองนะครับ เพชรจำปา ทีมา เสือคิมหาจังหวะอยู่ครับแม่ ฮุกซ้ายไป โอ้
โอ
โอ้โห
้แม่ครับนาลายหวั่นเสียงนะครับ
โอ้ดีช่วยครับ
สุดยอดเลยนะฮะเพชรจำปากันแม่ครับสวยมากเลยครับน้ำบานเลยครับ
เก่งครับ โอ้ดูช็อตนี้ครับช็อตนี้ โอ้โหเตะขวา
โอ
โดนเต็มๆครับบริเวณขมับ
้ ถ้าเป็นสนามมวยช่องเจ็ดสีนี่รับหลายหมื่นนะ
บริเวณขมับครับ เพชรจำปาสปป.ลาว งาม วันนี้ สุดยอดนะครับโชว์แม่ไม้มวยไทยนี่เขาคือเพชรจำปาจากสปป.ลาว
น่าจับ
ก็ถือว่าพลาด
คู่ต่อไปครับพี่เลี้ยง